พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่ สิบเก้า เมษายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณเดโบรา มีรอฟ เมน สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องแสงสว่างแห่งชีวิต และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ แปด ข้อ สิบสอง อีกครั้งหนึ่ง พระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายว่า เราเป็นความสว่างของโลก ผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต คุณเดโบรา มีรอฟ เป็นพยานว่า
เทศกาลอีสเตอร์ครั้งแรกของดิฉันในประเทศกรีซ เพื่อนได้พาดิฉันไปร่วมนมัสการในคืนวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์ มีพิธีที่ยิ่งใหญ่ในทุกคริสตจักรออร์โธดอกซ์ทั่วประเทศ ผู้คนหลายร้อยคนมารวมตัวกัน เพื่อเฉลิมฉลองการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ โดยแต่ละคนถือเทียนสีขาวแท่งยาวมาในตอนกลางคืน ไฟทั้งหมดในโบสถ์จะดับหมด แสดงถึงการสิ้นพระชนม์และความเงียบสงัดก่อนการฟื้นคืนพระชนม์ เมื่อถึงรุ่งอรุณวันอาทิตย์ ศิษยาภิบาล อาจารย์ผู้ประกอบพิธี จะเริ่มร้องเพลงคริสตอสเอเนสตี หรือพระคริสต์ทรงฟื้นคืนพระชนม์แล้ว และส่งต่อไฟศักดิ์สิทธิ์จากเทียนของพวกเขาไปยังเทียนของผู้มาร่วมนมัสการ ทุกคนส่งต่อแสงเทียนและกล่าวคำว่า พระคริสต์ทรงคืนพระชนม์แล้ว พระคริสต์ไม่เพียงแต่อธิบายว่า พระองค์เองทรงเป็นความสว่างของโลกเท่านั้น พระองค์ยังตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่า พวกเขาก็เป็นความสว่างเช่นกัน ในขณะที่ยังคงถือเทียนที่จุดอยู่ เราค่อยๆเดินออกจากโบสถ์และกลับบ้าน ช่างเป็นภาพที่ทรงพลังของการส่งต่อความสว่างของเราไปยังชุมชนของเรา รวมทั้งการที่เราถูกเรียกให้แบ่งปันความหวังแห่งการฟื้นคืนพระชนม์ของพระคริสต์ไปในทุกที่ เทศกาลอีสเตอร์เตือนให้เราที่อาศัยอยู่ในความมืด จะได้เห็นแสงสว่างอันยิ่งใหญ่ ขอให้ความรักของพระเจ้าส่องสว่างเข้ามาในชีวิตของเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าเป็นผู้ส่งต่อแสงสว่างให้กับผู้อื่น และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อการเฉลิมฉลองเทศกาลอีสเตอร์ทั่วโลก ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณสำหรับชีวิตใหม่ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับในพระคริสต์ ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายติดตามแสงสว่าง ที่พระองค์ทรงส่องสว่างในการกระทำทุกสิ่ง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ